สวัสดีครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ในโลกนี้นะครับ วันนี้ 24 มิถุนายน 2556 เป็นปีที่เมืองไทยได้เปลี่ยนแปลงการปกครองมาแล้ว ครบ 81 ปี ผมมีความยินดีที่ได้กลับมาพบพูดจากับ พี่น้องทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง ในความยินดีนั้น มีความเศร้าอย่างสุดซึ้งแทรกอยู่ ถ้าพี่น้องทั้งหลายได้ฟังบทกลอนซึ่งผมเขียนไว้ เมื่อเช้าวันนี้ ก่อนเวลาที่รถถัง จะวิ่งออกไปสู่ อนุสาวรีย์สมเด็จพระปิยมหาราช และ ทำการเปลี่ยนแปลง การปกครองของประเทศไทย ผมได้ตื่นขึ้น แล้วเขียนกลอนประจำสำหรับวันที่ 24 มิถุนา ซึ่งผมได้เขียนขึ้นทุกๆปีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2527 เป็นต้นมา สำหรับวันนี้ ผมจะขออ่านเฉพาะ บทกลอนชื่อ 24 มิถุนามหาโศก ซึ่งผมเขียนขึ้นเมื่อเช้านี้ ท่านผู้อ่านจะเข้าใจเองว่าทำไมในความยินดีที่เราได้มาพบกันนั้น ผมจึงมีความเศร้าใจเป็นอย่างยิ่ง ครับ เริ่มต้นว่าอย่างนี้นะครับ 24 มิถุนา มาถึงอีกแล้ว สุดทำใจ ให้ ผ่องแผ้วแสนหม่นไหม้ ด้วยเราหลอกตัวเองทั้งเมืองไทย ว่าเรามีประชาธิปไตย 81 ปี ความจริงเรามีแต่เผด็จการ ไม่ทหารก็เลือกตั้งพวกอ้างยี่ ใช่ปวงชนเท่านั้น มันย่ำยี แม้ราชาธิบดี มันไม่เว้น เผชิญหน้าความจริงเถิดหญิงชาย เราจะคอยตายเสียก่อนห่อนได้เห็น เราจะแก้ปัญหาหรือว่าจะเป็น ตัวปัญหาเสียเองเช่น เคยเป็นมา มุ่งจะแก้ แม้จะกลัวก็ต้องแกล้ว มีเพื่อนแล้วเรื่องอะไรจะไม่กล้า หน้ากากขาวต้องระดมโหมเข้ามา ร่วมเข็นฆ่าเผด็จการสันดานทราม หน้ากากขาวต้องระดมโหมเข้ามา ช่วยเข็นฆ่ารัฐบาลสันดานโกง หน้ากากขาวต้องระดมโหมเข้ามา ช่วยเข็นฆ่าพวกมารผลาญแผ่นดิน ครับนี่คือกลอนสำหรับวันที่ 24 มิถุนา 2556 ในวาระที่เราหลอกตัวเองว่าประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย มาครบ 81 ปีนะครับ สำหรับบทกลอนอื่นๆผมจะ ทยอยมาอ่านให้ท่านพี่น้องทั้งหลายฟัง ต้องขออภัยท่านที่เคยอ่านแล้วเพราะว่าบทกลอนบางอันก็ได้ตีพิมพ์ไปนะครับทั้งหมดนะครับตั้งแต่ปี 2527 มา บางอันก็แทรกอยู่ในหนังสือที่พิมพ์เป็นประจำแต่ละยุคแต่ละยุคที่เมืองไทยมีเรื่องเศร้า หรือมีปัญหา ในเวลาที่มีวิกฤตนั้น สังคมควรจะแก้ปัญหาของวิกฤตด้วยปัญญาแต่ปัญญานั้นจะเกิดจากหนึ่งความมีสมาธิ และความมีอิสระ จึงจะสามารถภาคเพียรสร้างปัญญาได้ เมื่อปัญญาไม่เกิดเราก็ มัวแต่ค้นหาวิธีแล้วก็มานั่งบ่นกัน หนังสือของผมก็เป็นเรื่องบ่นอย่างหนึ่งแต่ว่าเกิดในยุคที่สังคมมีวิกฤตนะครับ อยากจะเล่าให้ฟังถึงหนังสือเล่มหนึ่ง เรื่องจดหมายถึงนายเข้มเย็นยิ่งนะครับ หรือปริทัศน์การเมืองไทยนะครับซึ่งเขียนขึ้นเมื่อตอนอาจารย์ป่วย ถูกเนรเทศออกจากประเทศไทยนะครับเขียนขึ้นในปี 2534 ที่ผมได้เอาบทกลอน นะครับ เรื่อง 24 มิถุนา หัวข้อว่าลุกขึ้นเถิดเพื่อนไทย นะครับเมื่อปี 2527 ที่สมาคมธรรมศาสตร์จะไม่อ่านให้ฟังในวันนี้นะครับแต่จะอ่านบทนำของกลอนบทนั้นนะครับให้พี่น้องได้ทราบว่าได้เขียนว่าอย่างนี้นะครับขอปากกา ข้านี้มีอำนาจ ด้วยรักชาติสัตย์จริงไม่นิ่งได้ ไทยหลงผิดคิดหมายทำลายไทย จงแพ้ภัยปากกาข้านี้เถิด นั่นไงครับมันถึงต้องเศร้าเพราะว่าตั้งแต่ปี 527 แล้วยังไม่ มีใครพ่ายแพ้ปากกาของผมสักคนเดียวนอกจากผมเองนะครับ เมื่อปีอื่นๆก็ได้เขียนขึ้นมาเรื่อยๆตามเหตุการณ์นะครับของเมืองไทยอยากจะโชว์หนังสือ 2-3 เล่มซึ่งท่านที่สนใจหรือสำนักพิมพ์ที่สนใจ สามารถเอาไปพิมพ์เป็นวิทยาทานได้หรือใครมีปัญญาถ้าอยากจะเอาไปทำเป็นหนังสือออนไลน์จะได้อ่านให้ทั่วถึงกันก็ได้นะครับหนังสือทั้ง5เล่มนี้เขียนในยุคที่ประเทศไทย มีวิกฤตทั้งนั้นนะครับเริ่มด้วยเรื่องที่เตือนสังคมไทยว่า ระวังอย่าให้นองเลือด ระวังอย่าให้นองเลือดเขียนในปี 2534 นะครับวันที่ 1 พฤศจิกายน 2534 ในขณะที่เมืองไทย มีวิกฤตการณ์เรื่องรสช.นะครับเผด็จการรสช.เรื่องอนาคต ประชาธิปไตยภายใต้เงารสช.นะครับก็มีบทกลอน 24 มิถุนายน 1 บทนะครับ หลังจากนั้น นะครับ เมื่อเตือนว่าระวังอย่าถึงกับนองเลือดแล้วก็ไม่มีใครฟัง และเมืองไทยก็มีการนองเลือดหลังจากพฤศจิกาไปจนถึงพฤษภาที่เราเรียกว่าพฤษภาธมิฬ เหตุการณ์นองเลือดที่ ยิ่งกว่านั้นนะครับที่เกิดจากเมืองที่เกิดในเมืองไทยสมัยที่ไม่นานมานี้เริ่มต้นตั้งแต่เรามีรัฐบาลที่ชนะการเลือกตั้งอย่างล้นหลามแล้วก็เป็นรัฐบาลพรรคเดียวได้เขียนไว้นะครับในเล่มนี้นะครับซึ่งชื่อว่า พระราชอำนาจจากพระโอษฐ์ในหลวงหรือ การเลือกตั้งน้ำเน่า เลือกตั้งน้ำเน่าเราจะพากันไปตายซึ่งได้ทำนายว่าคนไทยจะพากันไปตายอย่างเป็นเบื่อแล้วก็เป็นการตายที่ถูกกฎหมายนะครับไม่ถึงกับทำนายว่านอกจากตายถูกกฎหมายแล้วจะพากันได้เงินถึง7.5 ล้านอีกด้วยนะครับ การตายของผู้รักษากฎหมายเป็นต้นว่าทหารยังไม่ได้7.5 ล้านนะครับได้กันคนละไม่กี่แสนแล้วก็ช้าด้วยหนังสือเล่มนี้ก็มีบทกลอนประจำของวันที่ 24 มิถุนาแทรกไว้นะครับนอกจากนั้นก็มีอีก 2-3 เล่มนะครับที่อยากจะให้ท่านผู้อ่านได้มีโอกาสได้อ่านหรือใครอยากจะเอาไปพิมพ์เผยแพร่นะครับคือเรื่องเก่งมาจากไหนจึงไม่เอากษัตริย์ในเล่มนี้ได้ทำนายไว้นะครับ ว่า สถาบัน กษัตริย์ จะตกอยู่ในฐานะล่อแหลม และถ้าหากว่าการป้องกันสถาบันกษัตริย์กระทำไม่สำเร็จเพราะว่าเราสถาปนา ระบอบประชาธิปไตยไม่สำเร็จนะครับ มัวแต่ไป พัฒนาหรือสถาปนาระบอบอื่นแล้วหลงว่าเป็นประชาธิปไตยนะครับในที่สุดเราจะ รักษาสถาบันกษัตริย์ไว้ไม่ได้นะครับ ก็คำทำนายนั้น วัตถุปัจจัยต่างๆและภววิสัยที่ทำให้เกิดคำทำนายนั้นเวลานี้ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นก็ น่าเป็นห่วงนะครับความจริงนี้ ผมเขียนกลอน ไม่บ่อย ตอนนี้ มีความจำเป็นจะต้องเขียนบ่อยขึ้น นะครับตื่นมาในตอนเช้าประมาณตี 3จะเขียนทุกวัน ท่านที่สนใจก็ไปอ่านได้ ใน Facebook นะครับเพราะยังไม่มีวิธีดีกว่านี้ที่จะเผยแพร่นะครับแล้วก็เป็นการฝืนคำสั่งของตัวเองที่บอกว่า จะเขียนกลอน1 ปีทีละครั้ง ไม่คิดหวังเป็นกวีศรีสยาม แต่ถือศักดิ์รักสิทธิ์ปิตุคาม จักต้องห้าม คนที่หมายทำลายไทยขอบคุณครับพี่น้องที่ตั้งใจ ฟังนะครับขอบคุณอย่างยิ่ง แล้วผมจะมาอ่านให้ฟังทีละบทเมื่อมีเวลานะครับขอบพระคุณครับ